สวัสดีครับ ผม Jonathan นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านมัฟคอฟฟี่แล้วก็มาชมการแสดงมายากล street magic ชุดใหม่นะครับ ชุดนี้อาจจะอันตรายนิดหนึ่งนะครับ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ อย่าเลียนแบบนะครับ นี่คือเข็มเย็บผ้านะครับ pin นะครับ เราลองตรวจดูนะครับ ว่านี่เป็นเข็มจริงไหม พี่จะเอาเข็มแบบนี้นะครับ นี่พี่จะทำแบบนี้
อืม
อะไร
ในมือพี่พี่กุ้งแน่ๆเลย
ไม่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 ดูตรวจดูนะครับ
ตรงนี้ เอาลิ้นออกมา
อืม <coughs> เดี๋ยวพี่จะเอาออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ได้ พี่ใช้ได้ประมาณแค่นี้ พี่ใช้ได้แค่นี้ นะฮะ ยกนิ้วขึ้นมา
อืม อุ้ย อุ้ย อมเข็มอมเข็ม
เขางมเข็มในมหาสมุทร อันนี้ล้วงเข็มจากท้องนะครับ
พี่อม จากท้อง
นะครับ ถ้าใครอยากรู้อุปกรณ์การแสดงมายากลชุดนี้ติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรสตาร์เมจิก ดอท คอม นะครับ อย่าไปเล่นเองนะครับ อันตรายนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณตาตาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ